สวัสดีครับวันนี้ผมมีแอปดีๆมานำเสนอก่อนจะไปดูคลิปหลักของเรานะฮะคือแอปนี้นะฮะ ให้คุณนะครับมันเล่นแล้วมันได้เงินจริงนะฮะถอนออกผ่าน True Money Wallet นะฮะคุณเห็นเป็นรูปกล่องของขวัญใช่ไหมครับถ้าคุณกดเข้าไปมันจะให้ดูโฆษณาและจะได้ รับคะแนนนะฮะคะแนนมันสามารถถอนออกได้นะฮะกดเข้าไปที่ถอนนะฮะนี่นะคุณจะถอนออกผ่าน True Money Wallet หรือจะเติมเงินมือถือก็ได้นะฮะถอนได้จริงนะฮะคือผมถอนออกมาแล้วมันมีทำได้อย่างอื่นด้วยนะครับหรือว่าจะใส่โค้ดนะฮะโค้ดนี้นะฮะโค้ดของผมเองนะฮะใส่แล้วมันก็จะได้รับเหมือนกันนะฮะก็ ถ้าอยากได้เงินเพิ่มอีกนะฮะคุณเห็นเป็นวงล้อไหมฮะอยู่ข้างๆไอ้นั่นนะมันจะเป็นแบบดูวิดีโอนะให้ดู6ครั้งนะฮะมันจะสุ่มหมุนนะฮะเราได้อะไรจะได้อันนั้นนะฮะเป็นเหรียญเป็นคะแนนมานะฮะจะได้เพิ่มมันก็มีดูโฆษณาคูณ2อีกนะฮะ ใครอยากได้เพิ่มอีกใช่ไหมฮะมีวิดีโอนะฮะวิดีโอเหมือน TikTok เลยนะฮะ ให้ดูนะฮะดูได้นะฮะดูเลื่อนไปเรื่อยจนกว่าไอ้วงกลมเนี่ยมันจะหมดนะฮะ มีอื่นๆอีกด้วยนะฮะไปหาดูกันได้นะสามารถโพสต์ต่างๆได้ในนี้นะฮะมีเกมให้เล่นด้วยนะ ก็อย่าลืมนะฮะไปโหลดกันนะฮะลิงก์อยู่ด้านล่างลิงก์ไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะฮะเล่นแล้วได้เงินจริงครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมช่อง OVER TD นะครับวันนี้เราก็จะมาแกล้งไอ้สุดางเหมือนเดิมกับมือเดี๋ยว มันคือมือปลอมนะทุกคนนะนี่คือมือปลอมนะทุกคนจะไปแกล้งเอาวางไว้ในตู้เย็นนะฮะก็ อันนี้คือของปลอมนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับผมด้วยนะครับไปติดตามชมกันเลยว่าจะฮาสักแค่ไหนครับหรือไม่ฮาขอโทษขออภัยด้วยนะครับไว้เจอกันนะผม
346 minutes later.
8万回モノマネを続けた。
ไม่ยัง ไม่ยังเลยนะ
นั่นนี่นั่นนี่นั่นนี่นั่น
เฮ็ดไปทั่วเราเว็บอ่ะ เฮ็ดไปทั่ว กูก็ตื่นหมดกู
ครับทุกคนคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับไว้ติดตามชมกันคลิปหน้านะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับผมด้วยนะครับว่าจะแกล้งยายผมนะฮะแกล้งไม่ได้ ยายผมมาพอดีนะฮะนะฮะถ้าแกล้งจะบาปไหมเนี่ย ก็คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับผมด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ